สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบเจอกับคุณครูหนึ่งฤทัยจันกองนะคะ ในสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ ส่วนวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยจินตนาการสร้างสรรค์ค่ะ และมาในเรื่องการแสดงท่าทางประกอบนิทานนะคะ แต่เรายังไม่ลงลึกไปในเรื่องของการแสดงก่อนนะคะ เราจะมีแค่ในเรื่องของเนื้อหากันก่อนค่ะ เรามาดูเนื้อหากันค่ะ ก่อนอื่นเริ่มจากจุดประสงค์การเรียนรู้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคืออธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของการแสดงท่าทางประกอบนิทานค่ะ ข้อที่สองค่ะ แสดงท่าทางประกอบนิทานค่ะ ข้อที่สามชื่นชมการแสดงท่าทางประกอบนิทานค่ะ เรามาดูต่อไปค่ะ หัวข้อใหญ่ของเรื่องราวตรงนี้นะคะ ก็คือจินตนาการสร้างสรรค์นะคะ แบ่งหัวข้อย่อยๆออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆค่ะ หัวข้อแรกก็คือการแสดงท่าทางประกอบนิทาน แบ่งออกเป็นสองหัวข้อค่ะ หัวข้อแรกคือประเภทของนิทานค่ะ หัวข้อที่สองคือประโยชน์ของนิทานค่ะ เรามาดูหัวข้อใหญ่ของประเภทที่สองนะคะ การแสดงท่าทางประกอบเพลงค่ะ และในบทเรียนนี้เราจะมีเพลงป่าดงดิบค่ะ ส่วนบทเพลงนี้คุณครูอาจจะมีการดัดแปลงเพิ่มเติมต่อไปนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูเนื้อหาของการแสดงท่าทางประกอบนิทานค่ะ ดูความหมายของคำว่านิทานก่อนนะคะ นิทานหมายถึงเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ อาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แล้วนำมาเล่าสู่กันฟัง และอาจมีการเพิ่มเติมจากเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องที่เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประเภทของนิทานทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมดแปดประเภทค่ะ เรามาลงลึกในประเภทที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือนิทานปรัมปราค่ะ เป็นยังไงเอ่ย คือนิทานที่มีเนื้อเรื่องที่เพ้อฝัน เป็นการสมมุติขึ้น มีเรื่องราวมหัศจรรย์ เหนือธรรมชาติ มีตัวละครเป็นเทวดา นางฟ้า และจบลงด้วยความสุขค่ะ เด็กๆชอบใช่ไหมคะ จบด้วยความสุข เช่น พระอภัยมณี ปาบูทอง ปีเตอร์แพน แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ซินเดอเรลล่า เห็นไหมคะ จะมีทั้งละคร สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยใหม่นะคะ เรื่องราวตรงนี้เด็กๆก็รู้จักใช่ไหมคะ ประเภทที่สองค่ะ นิทานศาสนาค่ะ คือนิทานที่มุ่งสอนศีลธรรม โดยโครงเรื่องจะยึดพระพุทธศาสนา เช่นนิทานชาดก เรื่องจูลเสฏฐิชาดกค่ะ นักเรียนคงงงนิดหน่อยนะคะว่าละครนิทานประเภทเนี้ย เราไม่เคยดูเลย เราจะต้องทำยังไง อาจจะเข้าไปดูใน YouTube นะคะ และก็เสิร์ชคำนิทานตรงนี้เลยว่าจูลเศรษฐิชาดกเลยค่ะ เราก็จะได้รู้เลยว่านิทานประเภทนี้มุ่งสอนศีลธรรมแบบไหนนะคะ ต่อไปประเภทที่สามค่ะ นิทานวีรบุรุษค่ะ คือนิทานที่มีหลายตอน คล้ายชีวิตจริง และอาจมีจินตนาการเป็นเรื่องเล่าถึงวีรบุรุษ ซึ่งมีการผจญภัยต่างๆ เช่น เฮอร์คิวลิสค่ะ ไปดูต่อเลยค่ะ ประเภทที่สี่ค่ะ คือนิทานท้องถิ่นค่ะ นิทานท้องถิ่นก็คือนิทานที่เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณี อาจมีเค้าโครงจากความเป็นจริงอยู่บ้าง เช่นเรื่องผานางไอ้ หรือสาวเครือฟ้าค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เรามาดูประเภทที่ห้าค่ะ นิทานตลกขบขันนะคะ คือนิทานสั้นๆ ที่สร้างอารมณ์ขันให้แก่ผู้ฟังและผู้อ่าน โดยแสดงความมีไหวพริบของตัวละคร เช่น หัวล้านนอกครู ศรีธนญชัยค่ะ ประเภทต่อไปค่ะ ประเภทที่หกนะคะ นิทานอธิบายเหตุค่ะ คือนิทานที่เป็นเรื่องเล่าถึงสาเหตุของสิ่งต่างๆ เช่นทำไมกาจึงมีขนสีดำนะคะ นี่ก็คือเป็นนิทานประเภทอธิบายเหตุนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูถึงประเภทที่เจ็ดแล้วนะคะ นิทานเรื่องผี คือนิทานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องของวิญญาณ ภูตผีปีศาจ มีทั้งผีที่คุ้มครอง ผีแก้แค้น ผีหลอกหลอน เช่น ผีกระสือ ผีปอบ ผีโพง นะคะครูว่านักเรียนชอบแน่เลยเรื่องประเภทนี้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ประเภทที่แปด นิทานเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ เป็นนิทานที่มีสัตว์ต่างๆ เป็นตัวเอกของเรื่อง โดยให้มีความคิดและการกระทำของมนุษย์ เช่น สุนัขกับเงา ลูก หมูสามตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในแปดประเภทตรงนี้ พอจะเข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนย้อนคลิปไปดูได้นะคะ อ่ะ คราวนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ สิบข้อทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็อ่านโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหนึ่งฤทัยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ